น้ำยาถูพื้นจากตะไคร้สามารถไล่มดไล่แมลงได้อีกด้วยค่ะ สำหรับตะไคร้ก็หากันได้ง่ายๆเลยนะคะ ยิ่งถ้าได้เป็นตะไคร้หอมก็จะดีเลยค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นตะไคร้บ้านที่เราทำอาหารกัน กลิ่นก็จะไม่แรงเท่ากลิ่นตะไคร้หอมนะคะ เมื่อเราล้างทำความสะอาดตะไคร้แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ หรือจะหั่นเป็นท่อนแล้วทุบหรือตำให้แตกเพื่อให้กลิ่นออกมาได้มากที่สุด สำหรับตะไคร้แล้วเป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นฉุน ดังนั้นมดหรือแมลงหรือยุงก็ไม่อยากจะเข้าใกล้ และถ้ามีตะไคร้หอมก็จะดีเลยค่ะ กลิ่นเขาก็จะฉุนกว่าตะไคร้บ้านมากเลยนะคะ ตะไคร้หอมอาจจะหาค่อนข้างยาก ซึ่งจะมีความแข็งและเหนียว ไม่นิยมนำมาประกอบอาหาร ตอนนี้ก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ ตะไคร้หนึ่งกำมือก็ได้ประมาณเท่านี้เลยค่ะ ต่อไปก็นำมาใส่ขวดนะคะ และขวดที่ใช้เป็นขวดขนาดหนึ่งลิตรค่ะ นอกจากตะไคร้แล้วเรายังสามารถใช้เป็นผิวมะกรูด ผิวส้ม หรือผิวส้มโอก็ได้ค่ะ สมุนไพรที่มีกลิ่นฉุนมดหรือแมลงก็จะไม่ชอบนั่นเองนะคะ พอใส่จนหมดแล้วเราก็เทน้ำส้มสายชูลงไปค่ะ น้ำส้มสายชูที่ใช้เป็นน้ำส้มสายชู ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีขายตามท้องตลาดยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ และน้ำส้มสายชูก็มีประโยชน์มากมายในครัวเลยค่ะ นอกจากนำมาเช็ดทำความสะอาดแล้ว น้ำส้มสายชูยังสามารถมาทำเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มได้อีกด้วยนะคะ หรือนำน้ำส้มสายชูมาผสมเบกกิ้งโซดาซักถุงเท้าที่ดำๆขาวสะอาดเหมือนใหม่เลยค่ะ พอใส่จนเต็มขวดแบบนี้แล้วเราจะปิดฝาแช่ไว้ประมาณเจ็ดวันค่ะ อย่าลืมติดวันที่ไว้ด้วยนะคะ ยิ่งถ้าแช่ในน้ำส้มสายชูนาน กลิ่นของตะไคร้ก็แรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เวลาเรานำมาใช้ก็เทออกมาแต่น้ำนะคะ ส่วนที่เหลือก็ให้อยู่ในขวดแบบนั้นค่ะ วิธีใช้ก็นำมาผสมน้ำเปล่า ใช้สองช้อนโต๊ะต่อน้ำสองลิตรก็กำลังดีเลยค่ะสามารถนำไปเช็ดพื้น เช็ดโต๊ะเก้าอี้ หรือเช็ดโต๊ะกินข้าวก็ได้หมดเลยนะคะ กินตะไคร้ฉุนๆมดหรือแมลงหนีไกลเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ สิ่งดีๆแบบนี้จึงอยากจะบอกต่อ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ